คลิปนี้นะคะหมอเหมียวจะมาพูดถึงอารมณ์หลักๆห้าอารมณ์ที่มีในมนุษย์ทุกคนนะคะห้าอารมณ์ที่ว่ามาก็คืออารมณ์โกรธอารมณ์ดีใจอารมณ์ครุ่นคิดอารมณ์เสียใจแล้วก็อารมณ์ของความกลัวนะคะ ในห้าอารมณ์เนี้ยค่ะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีมากจนเกินไปแบบมากๆหรือว่าจมอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเป็นระยะเวลานานเกินไปร่างกายของเราเนี่ยก็จะทำงานได้เป็นปกติเพราะว่าอารมณ์เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรา จมอยู่ในอารมณ์นั้นนานมากๆหรือว่ามีความเข้มข้นของอารมณ์รุนแรงมากๆก็จะทำให้ทิศทางการไหลเวียนของชี่เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราได้เดี๋ยวคลิปนี้นะคะหมอเหมียวกับหมอน้ำใจจะมาอธิบายให้ฟังค่ะว่าแต่ละแต่ละอารมณ์เนี่ยที่มันมากเกินไปส่งผลต่อร่างกายอย่างไรนะคะเดี๋ยวคุณหมอน้ำใจลองอธิบายให้ฟังดูค่ะ
ค่ะอารมณ์แรกนะคะ ถ้าเรามีความโกรธมากๆนะคะหงุดหงิดโมโหง่ายนะคะ จะส่งผลต่ออวัยวะตับค่ะ พอเราโกรธมากๆนะคะ ชี่ของเราจะพุ่งขึ้นด้านบนเป็นมากกว่าปกตินะคะ ก็จะทำให้เรามีอาการหน้าแดงหัวร้อนได้ง่ายนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ถ้าเรามีความสุขมากเกินไปดีใจมากเกินไปนะคะ จะส่งผลต่ออวัยวะหัวใจค่ะ ก็เราก็อาจจะรู้สึกว่าตื่นเต้นใจสั่นนอนไม่หลับนะคะ หรือว่าอาจจะมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้เลยนะคะ และถ้าเรารู้สึกเครียดค่ะเอ่อคุณคิดมาก มีความวิตกกังวลมากนะคะ จะส่งผลต่ออวัยวะม้ามค่ะ ซึ่งจะเกี่ยวเกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารนะคะ อาจจะทำให้เรามีอาการไม่อยากอาหารค่ะ หรือว่าท้องเสียท้องผูกคลื่นไส้ได้เลยนะคะ
อ่าค่ะต่อไปนะคะหมอเหมียวก็จะมาอธิบายถึง อารมณ์เสียใจนะคะอารมณ์เสียใจเนี่ยจะส่งผลต่ออวัยวะปอดนะคะซึ่ง อารมณ์เสียใจเนี่ยจะทำให้ชี่เนี่ย หดตัวลงทำให้ชี่สลายไปนะคะเมื่ออวัยวะปอดเนี่ยพร่องแบบลมปราณพร่องไปนะคะก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนะคะสูญเสียไปก็จะทำให้ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับปอดได้ง่ายนะคะใครที่มีความเศร้าจมอยู่กับความเศร้านานๆนะคะก็จะทำให้ป่วยเป็นโรคปอดได้อย่างเช่นเป็นมะเร็งปอดหรือว่าเป็นวัณโรคปอดได้นะคะอันนี้ก็คืออ้างอิงจากตำราแพทย์แผนจีนนะคะแล้วก็ตัวอย่างวรรณกรรมจีนสมัยโบราณอย่างเช่นความรักในหอแดงนางเอกที่ไม่สมหวังในความรักก็ป่วยด้วยวัณโรคปอดหรือว่าวรรณกรรมหลายๆวรรณกรรมที่ ตัวเอกไม่สมหวังก็จะมีมักจะมีอาการป่วยเกี่ยวกับโรคปอดเช่นกันค่ะอารมณ์ต่อมาอารมณ์สุดท้ายนะคะก็คืออารมณ์กลัวค่ะอารมณ์กลัวเนี่ยส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะไตค่ะซึ่งเวลาที่เรากลัวมากๆอะค่ะก็จะทำให้ชี่เนี่ยตกลงมาหล่นลงมาเวลาที่เรากลัวอะไรมากๆกลัวสุดๆเลยนะคะก็จะทำให้การควบคุมของทวารในในเรื่องของ การกั้นอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะทำไม่ได้อ่าก็คือกลัวจน ปัสสาวะราดกลัวจนอุจจาระราดนะคะ ซึ่งอารมณ์ที่ว่ามาที่หมอเหมียวกับหมอน้ำใจเล่าให้ฟังนะคะในชีวิตประจำวันเนี่ยเรามีอารมณ์เหล่านี้ได้ตลอดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีมากเกินไปหรือเป็นระยะเวลานานเนี่ยเราก็จะไม่เป็นอะไรอย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนต้นนะคะแต่ถ้าสมมติว่ามีเยอะก็จะส่งผลต่อ ความสมดุลของการทำงานของร่างกายได้ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะน่าสนใจนะคะแล้วก็เอาไปสังเกตตัวเองดูนะคะขอบคุณค่ะ